วันนี้มาสวนทุเรียนนะครับ วันนี้ มาเดินสำรวจนะครับว่ามีลูก ที่หลงเหลือตกไหมครับเนี่ย เจ้านายยังไม่ได้เก็บผลผลิตนะครับ อากาศร้อนครับ ทำให้ทุเรียนปีนี้มีน้อยนะครับ เห็นต้นแถวนี้แล้วครับมีลูกสองลูกครับ ไม่รู้ว่าตกหรือยังครับเนี่ย รกมากเลยครับเนี่ย ดูบรรยากาศนะครับ เผื่อได้ชิมทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ค่าแรงไม่พอซื้อนะครับ เผื่อฟุกนะครับ มีลูกเล็กเด็กแดงได้กินนะครับ ลูกตกก็ยังสะอาดดีนะครับ ตอนนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับเนี่ย อากาศเย็นนิดหน่อยนะครับ เจอแล้วครับเนี่ย ทุเรียนตกนะครับ นี่นะครับ ตกธรรมชาตินะครับเนี่ย นี่นะครับ ไม่ใช่รอยตัดนะครับเนี่ย รอเท่าแก่มาก่อนครับ เดี๋ยวเอาไปให้ดูครับ เท่าแก่คงไม่กินหรอกครับเนี่ย เสร็จลูกน้องอย่างผมนะครับเนี่ยนี่ ลูกยังสวยๆครับไม่เน่านะครับเนี่ย สังเกตนะเพื่อนๆเนี่ย นี่นะครับ รอยมันตกนะอื้อหอมครับเนี่ย ดีนะครับหนูไม่มีนะครับแถวนี้ไม่งั้น ไม่ทันแน่ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สนุกสนานกันไปครับ